อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสินค้าตัวที่สว่างที่สุดของ Philips ณตอนนี้กันนะครับ มีชื่อรุ่นว่า Ultinon Rally สามห้าห้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะรบกวนพี่เอกช่วยแนะนำสเปคให้ลูกค้านิดนึงครับผม
อ่านี่ผมผมเพื่อความแม่นยำนะเวลาผมพูดน้องพูดสว่างที่สุดเนี่ยถ้าเกิดเป็นผมผมจะพูดถึงลูเมน ลูเมนตัวนี้จะมีลูเมนสูงที่สุดนะครับลูเมนสูงที่สุดเนี่ยตั้งแต่ว่าสว่างก็คือสูงสูงที่สุดตามแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเทียบกับตัวที่เป็น เก้าพันหนึ่ง ห้าพันหนึ่ง ก็ก็จะวิ่งไปใกล้ๆประมาณพวกนั้นนะครับเวลาบอกว่าลูเมนสูงสุดเมื่อสักครู่ถ้าเกิดสมมุติดูดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นพวก Access Access หรือ Weather Vision เนี่ยน้องไบร์ทจะบอกว่าค่าลูเมนอยู่ที่ประมาณ พันห้า พันเจ็ด พันแปด แล้วแต่ขั้วนะครับแต่กล่องนี้ครับ ชื่อมันคือ Ultinon Rally สามห้าห้าศูนย์ สามห้าห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ตัวท้ายคือจำนวนวัตต์ตัวนี้ที่ขายในประเทศไทยนะครับของแท้ห้าสิบวัตต์ ของแท้ของจริงห้าสิบวัตต์มันก็เลยลงท้ายด้วยห้าสิบถ้าไปเจอวัตต์อื่นอย่ามาเคลมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นห้าสิบวัตต์เท่านั้นที่จะมาเคลมกับเราได้นะครับปกติหลอดไส้เนาะถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แสงสว่างมากๆแสงจ้ามากทำไมครับซื้อกี่วัตต์ครับ
อ๋อวัตต์ที่สูงขึ้น
ซื้อวัตต์สูงขึ้นซื้อหนึ่งร้อยวัตต์ใช่ไหมครับปกติไฟหน้าอยู่ที่ห้าสิบวัตต์หกสิบวัตต์โดยประมาณห้าสิบห้าวัตต์หกสิบวัตต์นี่อยากให้ได้ไฟสว่างขึ้นไม่รู้ทำยังไงยังอยากใช้หลอดไฟหลอดที่เป็นหลอดไส้อยู่ก็เลยไปซื้อตัวที่เป็นร้อยวัตต์มาใช้
อืมแต่ถ้าเป็นหลอดไส้วัตต์สูงขึ้นเนี่ยความร้อนมันก็จะสูงมากด้วยโคมพังเร็วขึ้นแล้วตัวนี้เนี่ยวัตต์สูงกว่าเรื่องความร้อนเป็นไงพี่
ความร้อนสูงมาก ห้าสิบวัตต์ห้าสิบวัตต์วัตต์สูงกว่าความร้อนความร้อนก็มีมากกว่าตัวที่เป็น Gen สามต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้
แต่ยังถือว่าอยู่ในต่ำกว่าเกณฑ์ของตัวหลอดฮาโลเจนติดรถไหมครับ
ถ้าเอามือไปสัมผัสจะรู้สึกว่ามีความแตกต่างครับ
อ๋อยังร้อนน้อยกว่าตัวหลอดฮาโลเจนนะครับ
ยังมีความว่ายังมีความเย็นกว่าหลอดฮาโลเจนเยอะนะครับเพราะว่าพลังงานของหลอดฮาโลเจนนี่มันส่งผ่านไปข้างหน้าได้เยอะกว่าแล้วฮาโลเจนมีอะไรฮาโลเจนไม่มีพัดลมเนาะไม่มีการซับร้อน
ครับผมเออแล้วที่เป็นรุ่นล่างของ Philips ในตัวสามศูนย์สองหนึ่งในค่าลูเมน พันห้า พันหก พันเจ็ด พันแปด แล้วตัวนี้เนี่ยค่าลูเมนอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
ข้างละ ข้างละ
ข้างละเท่าไหร่ครับผม
ข้างละ สี่พันห้าร้อย
โห สี่พันห้าร้อย นี่ถ้าเทียบกับตัว
สองข้างเท่าไหร่ครับ
Gen สอง Gen สาม นี่ก็สูงกว่าประมาณสามเท่านะครับพี่
ใช่สูงกว่าสามเท่าเลย
อื
ถ้าลูกค้ามี
ม
lux meter เอาไปวัดเลยครับเห็นว่าสูงกว่ากันรุนแรงเลยครับคุณบอกว่าเป็นแรลลี่ครับมันจึงเหมาะกับการไปวิ่งตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับนี่คือ สี่พันห้าร้อย ลูเมนความสว่างนะครับต่อข้างคือ สี่พันห้าร้อย ลูเมนสองข้างรวมกันเป็น
เก้าพัน ลูเมน
เก้าพัน สว่างกว่า Gen สามเยอะมากเลย
อืม สูงมากเลยนะครับเนี่ย
เก้าพัน ลูเมนนี่คือโหสว่างมากนะครับห้าสิบวัตต์
โอ้ยิ่ง ถ้าเราเทียบกับหลอดเดิมติดรถนี่ยิ่งสูงกว่าเยอะเลยเพราะหลอดเดิมติดรถเนี่ยมันจะอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆลูเมนแค่นั้นเอง่
ใช
อ๋อ
นะฮะนี่สำหรับคนที่ต้องการความสว่าง top top อยากจะจ้าจริงๆก็คือมาที่กล่องนี้เลยนะครับห้ ห้าสิบ วัตต์ เก้าพัน ลูเมนต่อคู่ ห้าสิบ วัตต์ เก้าพัน ลูเมนต่อคู่ มันยังมีวิธีการระบายความร้อนเหมือนเดิมก็คือการใช้โลหะซับร้อนร่วมกันกับพัดลมระบายความร้อนนะครับอันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้คือหลอด LED ที่เราเห็นในทั่วๆไป body มันจะเป็นสีดำนะครับ นี่คือชิป LED นะครับ นี่คือโลหะซับร้อน โลหะระบายความร้อน ซับร้อนแล้วก็ระบายออกไป โดยปกติแล้วเมื่อไหร่ก็ตามมีโลหะซับร้อนสิ่งที่ตามมาคือต้องมี
พัดลม
พัดลมระบายความร้อนเพื่อให้ความร้อนที่มันอยู่ที่แกนโลหะเนี่ยมันถูก
ระบายออกไป
ระบายออกไปไม่ส่งไปที่หน้าโคมนั้นหน้าโคมของคุณก็จะไม่ร้อนไม่เผาไม่เหลืองนะครับ แต่เนื่องจากว่าดูนะครับ ตัวนี้เป็นเรียกสินค้าที่เรียกว่า Rally มีวัตต์สูงมาก มันจำจะต้องมี driver แยกออกมา สินค้าหลอดไฟ Philips LED ทุกตัวมี driver ตัวนี้ซ่อนอยู่ใน
หลอดไฟ
หลอดทั้งหมด ยกเว้นสินค้ากลุ่มที่เป็นแรลลี่เท่านั้นที่มี driver แยกออกมา เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะได้ หนึ่ง หลอด หนึ่ง driver แล้วก็ปลั๊ก นะครับ มีตัวนี้กลับมาเป็น driver เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็อยู่ด้านนอกแล้วก็หาที่แขวนมันนะครับ นี่คือตัวหลอด LED ชนิดเรียกว่า Rally นะครับ สามห้าห้าศูนย์ ได้ด้วย ห้าสิบ วัตต์ครับ
ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมลองจับดูเนี่ยผมรู้สึกว่าเนื้อวัสดุเนี่ยแข็งแรงทนทานแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมากเลยนะครับพี่ไม่เหมือนกับ
อืม
หลอดตัวอื่นที่มันจะค่อนข้างเบา
อ่าใช่ใช่เพราะอย่าลืมว่ามันมันเกิดจาก ห้าสิบ วัตต์ เพราะถ้าเกิดสมมติเนื้อของโลหะไม่มากพอมันซับไม่ทัน
ถ้ายังไงเดี๋ยว ลองไปชมรีวิวกันนะครับว่า ห้าสิบ วัตต์ สี่พันห้าร้อย ลูเมนต่อหนึ่งข้างเนี่ย มันสว่างมากขนาดไหนลองดูรีวิวนะครับ